บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
แล้ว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 น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนะสีข้าวกิน
ปั๊ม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 บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
แล้ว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 ส่วนตัวอยู่พินอยู่อายุทยาเมืองเก่าและของเราแต่ก่อน
จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันยังไง ทำไมจะร้องเพลงชอบมาเปลี่ยนเพลงฉันวะ
ให้มันหลากหลายหลายเพลงจะได้เก่งๆ
ไม่ต้องมาเก่งอะ
โอ้โห แม่ซื้อของฝากเยอะแยะเลยบอกแล้วไงไม่ต้องซื้อมากดูกินไม่หมด แม่แม่แม่ขอยิ้มดูหน่อยยี่ดีขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้โหนี่ผู้กอง เรียกขนมอะไรเอ่ย
ขนมชั้นไง
ว้ายไม่ใช่ขนมเขาขี้โตขี้โต
ใช่เนี่ยของแก แต่ที่เหลือเนี่ยของผู้กองเขา
โอ้โห ทำไมเยอะอย่างนี้ล่ะครับป้าโอ้โห ผู้กองนี่ขนมอะไร
ขนมเบื้อง
ไม่ใช่ขนมชั้น คิโตคิโต
แม่ทุกทีเลยทำไมแม่ชอบรักคนอื่นมากกว่าหนูนะ
อ่ะเนี่ย
มีสองสองนี่
เนี่ยฝากให้จ่ายยอด
มานี่เลยขนมฉัน โอ้ยป้าใหม่นึกยังไงครับซื้อขนมมาฝากผมเนี่ย
ครับก็พอดีเมียจ๋าเขาบอกว่าจ๋าน่ะฝันเห็นเลข จ่ายอด บอกเลขป้าหน่อยสิ
คือ
นี่นี่นี่
ครับ
ห้ามบอกตรงๆนะเดี๋ยวป้าไปตีเอง ถ้าบอกตรงๆแล้วเดี๋ยวมันเคลื่อน
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกใบ้มากนะเดี๋ยวป้าเดาผิด
ครับผม
เดี๋ยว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  นี่เล่าให้หมดเลยแต่เน้นๆที่เลขนะ
ได้ครับเมื่อคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะบอกเลยบอกเลยบอกมาเลย
ครับผมคือเมื่อคืนเนี่ยผมฝันเนี่ยว่าผมเป็นคนมีอำนาจ สามารถกำหนดความเป็นความตายของคนได้
โอ้จ่าฝันว่าตัวเองเป็นเทวดาเลยเหรอ
ที่ฝันว่าในมือถือระเบิด แต่ผมถือระเบิดมาหนึ่งลูก
หนึ่งลูก
ผมจะเอาระเบิดไปทิ้งที่ท่าน้ำสี่พระยา
สี่
แต่ผมไปเจอสัตว์ประหลาด มีสามหัว
สาม
หกแขน
หก
เก้าหนวด
เก้า
สองตา
สอง
แปดขา
แปด
ห้านิ้ว
ห้า
คุณพระช่วยสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันน่ากลัวมากหน้าตามันจะปุ่มตะป่ำน่าเกลียดเหมือนใครบางคนในสอนอเราเนี่ย
ลูกป้าสิ
โอ้โหแม่เปรียบคนอื่นก็ได้
แต่ผมไม่รู้จะทำยังไงนะไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้นมันจะเข้ามาฆ่าผม แต่ทันใดนั้นเอง ผู้กองเข็มก็โดดเข้ามาด่า
ด่าสัตว์ประหลาดเหรอครับ
ด่าผมนะทำไมหลับในเวลางาน แต่นี่จริงๆนะครับผมก็นึกว่าจะทำยังไงกันดีเนี่ย เสียงผู้กองเข็มน่ะด่าเข้ามาในความฝันผมเลย
โหนี่เข็มเข้าอยู่ในฝันของจ่าเลยเหรอ
ครับ
ผมนึกว่าเข็มเนี่ย เป็นผู้หญิงในฝันของผมคนเดียวซะอีก
จะให้
แต่เป็นฝันร้ายนะ
อ๋อนี่จ่า
ครับ
ฝันเลขอย่างนี้จะไปตีหัวยังไงล่ะฝันครบทุกเลขทุกตัวเลยยกเว้นเจ็ดกับศูนย์
อืม
เฮ้ย เออว่าเจ็ดศูนย์แน่ๆเลย ขอบใจนะจ่านี่ป้าได้แทงแล้ว
โอ้โห ป้าครับ ถ้าจะเล่นก็เอาแค่สนุกสนุกนะครับอย่าเล่นเยอะนะครับถ้าซื้อก็ซื้อลอตเตอรี่นะครับถ้าเล่นหวยใต้ดินผมจับนะ
ลอตเตอรี่จ้ะเอาไป
ครับผม คิดได้ยังไง
โอ้โหนี่ถ้ารองแม่ฉันรีบขนาดนี้นะรับรองงวดเนี้ยโดนแน่ๆๆโดนฉันจับแน่ๆเลย
โดนกินแน่ อุ้ย แม่นี่ครับ ผิดกฎหมายก็ต้องทำนะครับ
ภาษีนี่ใช่ไหมจ๊ะโอเคขอบใจมากลูก <laughs> โอกาสหน้าอุดหนุนใหม่ครับ เออเอาให้ปล่อยออกมาวะเนี่ย
พี่มานะค่ะ เมื่อคืนน่ะส้มโอฝันแปลกๆนะคะส้มโอฝันว่าส้มโอออกมาจากหลังร้านปุ๊บก็เจอพี่มานะนั่งอยู่ตรงนี้
โอ้โห
แล้วก็เจอจ่ายอดจ่าสิงห์นั่งอยู่ตรงนี้
ว้าว
ส่วนผู้กองสมาร์ท ส้มโอไม่เคยคิดจะฝันถึง แล้วส้มโอเนี่ยก็นั่งลงข้างๆพี่มานะแบบนี้
โอ้โห
แล้วมือพี่มานะเนี่ยก็จับมือส้มโอไว้แบบนี้ แล้วมืออีกข้างหนึ่งของพี่มานะเนี่ยก็โอบส้มโอไว้แบบนี้
น้อง
แล้วต่อมา ออกก็ซบลงไปบนอกพี่มานะแบบนี้
โอ้โห อย่างนี้ มันต้องโดนแบบนี้ มานี่ เห็นผู้กองมานะเป็นไม่ได้แล้วลิกแล้วลิกก็ไปเกาะแขนเกาะขาเขาเลยนะ ไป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 ช่วยพ่อทำกับข้าวหน่อยไปไปหั่นผักหั่นปลานู่นไป
ไปก่อนนะคะพี่มานะจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวโดนมะเงกเห็นจะโดนมะเงกเนี่ยจุ๊บจุ๊บใกล้แค่นี้ยังมาสั่งลาอีก ผู้กองมานะก็เหมือนกันนั่นแหละแหม เขิมเป็นแมวโดนเกาคางเลยเชีย ใครเขาจะทำอะไรก็ตามใจเขาทุกอย่างไม่มีปัดมีป้องอะไรบ้างอะ
ผมปัดป้องก็ได้ ปัดปัดปัดป้อง
โอ้โห ป้อง
สู้ครับพอใจครับ แหมเล่นง่ายเหลือเกินนะมือที่ปัดมือที่ป้องติ๋งตองว่ะ
มาดมาด ไปจับไอ้หนองลูกตาสายที่อยู่ข้างวัดทีสิมันเป็นเจ้ามือรับแทงหวยตอนนี้มันกำลังแทงกันอยู่อะ
แทงกบเหรอครับ
แทงแก พูดเล่นอยู่ได้คนที่โมโหอยู่อะ
โอ้โหแม่เห็นคนเล่นหวยทำไมต้องโมโหขนาดนี้ด้วยอ่ะนี่ถามจริงอะเจ้ามือหวยทำอะไรแม่เหรอ
ก็มันไม่ยอมให้แม่แทงอะ มันบอกว่าเลขดังๆนี่มันไม่รับแทงหรอกไปเลยไปจับมันเลยไปลูกไป
อ้าวงั้นเริ่มจากที่แม่ก่อนเลย ผมบอกให้คนแม่อย่าเล่นหวยมันผิดกฎหมายหนูไม่อยากจับแม่แล้วนะ
โอ้แม่แค่เล่นสนุกสนุกผิดตรงไหนวะ
นี่คุณป้าครับ ถ้าป้าเล่นสนุกสนุกเนี่ยครับผมแนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งนะครับมันถูกกฎหมาย ถ้าเกิดเล่นหวยใต้ดินเนี่ยมันผิดกฎหมายผมเจอนี่ผมจับป้านะครับ อย่าให้ผมจับคุณแม่เลยนะครับผมทำใจไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้กองเอามือออกเลยเอามือออก
อืม
แม่
ผู้กองนะพูดตั้งแต่แรกนะป้าก็เชื่อละ ทำไมแม่ห้าร้อยแม่จะไปซื้อลอตเตอรี่
อ้าวเชื่อเขาของเขาดิ
จะไม่จะห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
อุ้ยเงินด่วนทันใจจะแม่
ซื้อลอตเตอรี่นะคะ
ห้ามเล่นหวยนะครับ
ไม่เล่นค่ะ ไปละ
ตบตำแหน่งย้ายถิ่นฐานเลย โอ้โหแม่ใครวะเนี่ยเราพูดตั้งนานไม่เชื่อที่ผู้กองมานะพูดแล้วเชื่อจัง
อ่ะอย่าเพิ่งพูดเลยผู้กอง
ทำไม
เราไปจับเจ้ามือหวยกันดีกว่า ไปจ่ายอดยอสิง
แกไม่เกี่ยวนั่งลง โอ้โห ลุกเป็นม้าหนักลุกเลยนะ
ผู้กองเข็มครับเมื่อกี้เนี่ยผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสังคมไทยเนี่ยมันเปลี่ยนไปผมได้ยินเด็กคนหนึ่งพูดถึงเรื่องคนตายและพ่อแม่เขาก็สนับสนุนให้พูดด้วย
ขนาดนั้นเลยเหรอ พ่อแม่สมัยนี้ก็แปลกเนอะสอนอะไรลูกก็ไม่รู้เออแล้วเขาพูดว่ายังไงอะ
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
ไอ้นั่นมันแบบเรียน สมัยแกมีชีวิตอยู่แกไม่เคยได้ยินยังไงวะวุฒิ
ไอ้วุฒิมันจะไปเคยได้ยินยังไงแล้ว วันๆมันได้ยินแต่ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
เขายังไม่ตายก็แช่งให้เขาตายอยู่ได้สภาพอย่างเขานี่เหมือนคนตายตรงไหน
อ่าเหมือนคนตายตรงไหนนี่ อันนี้ไม่ใช่คนตายเขาเรียกว่าพร้าเผา ฟังดูสิ ถ้าแบบนี้น้ำเยอะครับ
โอ้ย
อุ้ย อันนี้น้ำเยอะ แต่อันนี้เลือดเยอะ โอ้ย
คุณตำรวจครับ ผมขอแจ้งความ ผมโดนฝานฟันที่แขนฝา ดีนะมีเพื่อนมาฝางขนาดมีเพื่อนมาฝางแล้วมันเอาฝนฝายมาฟันแขนผมนะแป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้โหนี่ดีนะมีเพื่อนมาฝังไม่งั้นโดนฟันแขนฝาขาดฟุ้งฟิ้ง
ไอ้ฟุ้งฟิ้งแกทำไมต้องฟัน
อ๋อแล้วคุณพอจะจำรูปพรรณสันฐานคนร้ายได้ไหมคะ
จำได้ครับมันมีไฝ
อ๋อมีไขว
มีไฝมีไฝ คนบ้านะจะมีไขวเออหัดฟังความบ้างสิ ไอ้ควาย
เอ้าแล้วทำไมตอนนี้พูดชัดล่ะครับ
พูดมาคำเดียว มันมีไฝ แล้วมันก็รูปพรรณสันฐานสูงประมาณร้อยหกสิบกว่าลักษณะหน้าตามัน เหมือนไอ้นี่แหละครับ ไอ้นี่แหละครับที่มันเอาขวานฟันแขนฝาผม
โอ้โห ไอ้ควาย พูดไม่คิดเดี๋ยวมันเพี้ยงเลยไม่ฝาด
โอ้ยไม่บอกก็รู้ว่ามาจากจังหวัดเดียวกันแล้วพี่เอาขวานไปฟันแขนเขาทำไมล่ะครับ
ต้นมันนั่นแหละครับไปสักมาเนี่ยแล้วอยากลองของได้จ้างผมห้าร้อยให้เอาฝานเนี่ยฟันแฝนฝามันพอฟันเสร็จแฝนฝามันเป็นแผลมันก็มาแจ้งความแถมยังไม่จ่ายค่าจ้างฟันมันอีกคุณตำรวจครับผมมาแจ้งความ มันเบี้ยวไม่จ่ายค่าจ้างผมครับ
ไอ้คนแรกก็มาแจ้งความว่าโดนฝานฟันแฝนฝาจนห้อยฟุ้งปิ้งไอ้คนที่สองก็มาแจ้งความว่าโดนเบี้ยวค่าจ้าง ฟาร์มวัวยังไม่ทันหายฟาร์มควายเข้ามาแซงอีกแล้ว เอาตัดไปแล้วนะ
บอกให้เติมห้าห้าไปด้วยห้าห้า
ทุกคนมาพร้อมนะครับ เดี๋ยวจ่ายอดจากสิงห์นี่นะ อ้อมไปดักด้านหลังผมกับผู้กองสมาเนี่ยจะเข้าข้างหน้า
ครับ ผู้กอง แล้วผมล่ะครับ
รออยู่นี่แหละใครหนีวันนี้เห่าบอกด้วย
เฮ้ย เขาไม่ใช่หมาผู้กองอ่ะ
ถามทำไมล่ะไปกองสมาร์ท หยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจห้ามขยับ นี่ทุกคน
เจ้าหน้าที่ล้อมไปหมดแล้ว อุ้ย เฮ้ย ไม่เนี่ย ชนฉันท้องจนจะทำแท้งอยู่แล้วเนี่ย
ขอโทษครับ
เออหยุดให้อุ้ยอุ้ยเขาหนีไปหมดแล้วไปตามไปแล้วเรามันชนทำไมเนี่ยปะโถ
อืม ไปทำอะไรในนั้นครับ โอ้โห นี่มันโพยหวยใต้ดินนี่ฮะ
หวยที่ไหนละน้องเนี่ยมันสุคูณต่างหาก
ฮะ
พี่พี่เรียนศึกษาผู้ใหญ่อยู่พี่ก็เลยจดไว้เตรียมไปท่องสอบ
เหรอฮะ เนี่ย เราท่องได้ยัง
อุ้ยท่องได้แล้วนี่ค่ะคะ สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสองหกเห็นไหมเนี่ยสุคูณทั้งนั้นเลย
สุดคูณนี่เลขสวยนะ นี่มันสามตัวเต็งนี่
เต็งที่ไหนเนี่ยมันโต๊ะ ไปแล้วนะคะ
ไปไหน
ไปโรงเรียน
ไปเรียนกับตำรวจดีกว่า ไป
ไปไหนกันหมดวะ ไวจริง
แป๊บแป๊บ
โหไม่ได้เลย ไปไหนกันหมดวะ เร็วจริงๆพวกนี้ เดี๋ยวให้จับได้มึงจับติกูหัวโตแล้วคอยดู ดูมันดูมันแหมอย่าอุตส่าห์หน้าด้านดับลงอีก อ่าดูด้วยจะทนได้แค่ไหน จะลองดู ทนได้ไหวดิท่าทนได้ไหวแล้ว เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็โผล่ โอ้โห มีอุปกรณ์เสริมซะด้วย โดนโดน ไส้เน่าเหรอวะ
โหคุณตำรวจเล่นตบใส่พ่ออย่างนี้ผมก็แย่สิครับ
โอ้โห
ผมพ่อผมแล้วเนี่ยโอ้
พอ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 ไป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 โรงพักโอ้ไอ้นี่จับไปล้างไส้ให้เข็ดไป
โอ้ ตาบอดซะด้วย มาซื้อหวยหรือเปล่าเนี่ย
โหซื้อเสื้ออะไรที่ไหนกันล่ะครับผมมาขายลอตเตอรี่ตอนนี้ลอตเตอรี่ผมหมดแล้วผมกำลังจะไปรับมาเพิ่มอีก
โอ้เปล่าเหรอเออไม่เป็นไรสิงห์เดี๋ยวเราไปจับคนร้ายตรงนู้นดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยพอลล่าแก้ผ้าพอลล่าแก้ผ้า
เฮ้ย
อุ้ยจับไป
พอล่าเหรอ ไหนไหนไหนครับพี่
เฮ้ยพอลล่าที่ไหนจะมาแก้ผ้าเลยบ้า
เป็นไงจ่าเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับ
โอเค ใช่นี่เป็นอะไรนั่นน่ะ
ผมลองกล้องครับผู้กอง
เฮ้ยลองกล้องก็ลองของสั่นเป็นเจ้าเข้าเชียว
เฮ้ย ใช่นี่มันเป็นระบบป้องกันภาพสั่นไหวถึงจะสั่นยังไงก็ไม่เป็นไรนี่ผู้กองดูสิ ชัดเป๊ะ
หล่อเว้ย
ไม่ใช่กระจก
เอาละเอาละนี่ผู้กองตกลงจับเจ้ามือได้หรือเปล่าผมหาเท่าไหร่ไม่เจอไม่รู้ไปซ่อนที่ไหนอ่ะ เออผู้กองครับผมเจอเจ้ามือซ่อนอยู่ด้านหลังครับ
เหรอจริงเหรอครับฝากแป๊บ มาไหนตรงไหน
ตรงนี้ครับ
อยู่ตรงไหนในนี้เหรอ
ครับ
โถ่จะไปยากอะไรตามมา
เออเข้าไม่ได้ครับข้างในเป็นดงหมามุ้ยครับ
โอ้โห มันเพื่อบอกเลย กูไปเป็นเฮงเจียเลยกูลักษณะไม่ได้หมาตัวเดียวมาเป็นฝูงเลย
นี่คุณ ตอนนี้ตำรวจล้อมไว้หมดแล้วยอมมอบตัวซะเถอะ
ไม่
แล้วคุณอยู่ในนั้นคุณไม่คันหรือไง
คัน แต่ไม่ออก
ผู้กองครับ ผู้ต้องหาอยู่บนรถหมดแล้วครับ
โอเคแล้วผู้กองสมาร์ทน่ะโดนหมามุ้ยเป็นไงบ้าง
จะเป็นยังไงอ่ะก็เป็นอย่างนี้เลย
โอ้โห ทำไมเขานี่ผู้กอง
โอ้ยนี่ดีนะว่าชาวบ้านเขาให้ยืมเสื้อผ้าใส่ก่อนอ่ะเขาบอกถ้าโดนหมามุ้ยนะให้เอาคาราเมลทา
คาราเมลตายเลยผู้กอง
ล้อเล่น
ผู้กองครับเราจะเอายังไงกันดีล่ะครับถ้าเกิดเราขืนลุยไปในดงหมามุ้ยแบบนั้นอ่ะโอ้โหออกมาเป็นคางคกชุบแป้งทอดอย่างผู้กองสมาร์ทแน่เลย
เดี๋ยวปัด
ผู้กองครับ เล็ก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  ผู้กองครับเอางี้ไหมครับถ้าเราไม่อยากลุยดงหมามุ้ยเข้าไปอ่ะเราเอาไม้นี่พาดแล้วเราก็เดินข้ามไปดีไหมครับ อุ้ย
ดีดีดี
จ่าสิงห์ปฏิบัติเลย
ครับสุดยอด หูหูผม
ระวังเลย
หัวมันคิดหัวมันคิด อ่า เรียบร้อยแล้วเออ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนข้ามไป
ฉันเอง
โอ้โห นี่ผู้กองสมาร์ทจะเป็นคนข้ามไปเองเลยเหรอครับ
เฮ้ยฉันจะช่วยจับไม้ไว้ให้ แล้วขอเชิญจ่าสิงห์กับจ่ายอดเนี่ยเดินข้ามไปเลย
เฮ้ย
ไม่ต้องเฮ้ยอ่ะก็จ่าสองคนใส่รองเท้าบูทชุดตำรวจมันดูปลอดภัยกว่าฉันกับผู้กองมานะเยอะแยะเลย
ไปอะไรวะสายยกไม้มาให้ เอาไงดีเอาเอาไงอ่ะเราเป็นตำรวจนะเว้ย เราเป็นตำรวจไม่กลัวอะไรกับแค่หมามุ้ยเราต้องไม่กลัวสิ แกไม่กลัวแล้วใช่ไหม
ใช่
<laughs> นำไปเลย
ได้
ทำไมต้องเป็นผมอ่ะเออนะ
ไปด้วยกันนี่
เอาไปดิ โทษนะครับผู้กอง
ไปไปไป
อย่าดันนะ โอ้โอ้ขึ้นมาได้เลย
โอเค ไปครับ ตำรวจอย่างเรา
ระวังระวัง
เรียบร้อยแล้วระวังอยู่เลยฮะโอ้โหพิทักษ์หมามุ้ย
ไปแล้วนะ
เอ้ย
จ้า
ครับ
เห็นคนร้ายไหม มีใครซ่อนอยู่ในนั้นไหม
มองตั้งนานแล้วครับ ยังไม่เห็นมีวี่แววแววแวว
นี่ถ้าเกิดฉันไม่จับนะแกแกแกล่วงไปแล้ว
โอ้โห ผมนี่นะเคยเห็นแต่มอเตอร์ไซค์ไต่ถังวันนี้เพิ่งเห็นแล้วครับตำรวจไต่ราว
แกจะโดนลาวเตะ
เฮ้ย
อ่าเอาเอางี้จ่าสองคนเนี่ยเดี๋ยวเดินกลับมาเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นไปเองมาลงมาได้แล้ว
อะไร เกือบไปเลยสิง ซักกางเกงในเปล่าวะเนี่ย
โอ้ย
มันคิดอะไรไหว
ฉันเนี่ย
ไหวไหม ตกทำไมล่ะครับผู้กองเกือบแล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วกลับดีกว่า เฮ้ย ทำไมไม่หันกลับแล้วหันไปดิ
กลับไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ขามันแข็ง
งั้นจ่ายอดเอางี้เดี๋ยวถ้าเกิดยืนแล้วหันไม่ได้เนี่ยจะ ค่อยๆย่อตัวลงนะแล้วก็นั่ง แล้วก็หันตัวกลับมา
ย่อตัวลงนั่งครับผม ไม่ต้องจับเลยโอ้โห ตกใจหมดเลยบ้า ย่อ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  ทำไมทิ้งเลยกันเลย ทำไมตัวมันเยอะโทษเว้ย
ทีนี้ จ่ายอดเนี่ยนะ ค่อยๆเอาขาขวาเนี่ย ข้ามไม้มาแล้วก็พลิกตัวกลับมา
พลิกนะครับ
อ่า
ครับผม ขาขวา
ข้ามมาอ่ายกมา
ไม่กล้า
จ่าทำได้อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกไม่ตกหรอกนะเอาอีกทีนึง
เอ้าขาขวาไอ้ไอ้ ยอดกลัว
โอ้ย อะไรเนี่ย
กลัว
เอางี้ไม่จ่าถ้ากลัวตกนะเดี๋ยวผมจับมือไว้ก็ได้
เออเออดีมาก
โอ้โหเรานับหนึ่งสองสามนะ จ่ายกขาขึ้นแล้วป๊าบข้ามไปเลยนะ
พลิกเลยนะ
เอาให้ดีนะไม่ต้องกลัวผมจับไว้แน่ๆผมไม่ให้ตกแน่นอน
โอเค
ไม่ต้องกลัวผมจับไว้แล้ว เอานะ พอไหม หนึ่ง สอง สาม ป๊าบไปเลย โอ้โหย ถ้ามันไม่ป๊าบ เฮ้ย กลัวอะไรตั้งหนา เอาใหม่ หนึ่ง สอง สามป๊าบไปเลย ทำไมป๊าบอีกอ่ะป๊าบดิป๊าบเลยป๊าบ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 
ยอดปั๊บ
ป๊าบป๊าบ
คุณตำรวจครับคุณตำรวจจับมาเลยครับ ไอ้นี่แหละครับที่ผมแจ้งความไว้ มันอะเอาขวานมาฟันแสนฝาผม
ผมต่างหากที่ต้องแจ้งความ มันน่ะเป็นคนจ้างให้ผมเอาฝานฟันฝานฟันพอฟันเสร็จไม่ยอมฟักเงินจ่ายปล่อยผมยืนเฟงฟางฝางถนน เร็วๆหน่อยนะครับ ผมจะรีบกลับห้วยฝาง ฟุดฟูดหยุด แหมดูสิน้ำลายเต็มหน้าผู้กองเข็มไปหมดแล้วเนี่ยคุณตำรวจครับบอกมาเลยครับว่าใครผิด
คุณนั่นแหละค่ะ
ใช่สมน้ำหน้าไอ้ไฟ แล้วทำไมล่ะครับมันเป็นคนจ้างผมนะ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาจ้างคุณให้ไปฆ่าคนให้ตายเนี่ยคุณจะไปทำไหมคะ ทำอะไรอ่ะคิดให้มันดีๆสิคะว่าสิ่งไหนควรทำหรือว่าสิ่งไหนไม่ควรทำ ไม่ใช่ว่าคุณเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆแล้วดูสิคะตัวเองก็ต้องมาเดือดร้อนแบบนี้ เดี๋ยวเชิญคุณไปจ่ายค่าปรับตรงนี้เลยนะคะ ข้อหาทำร้ายร่างกายเนี่ยโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาท จำคุกไม่เกินสองปีหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
เป็นไงล่ะ ทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิด แล้วยังจะมาแจ้งความให้มันต่อความยาวสาวความยืด อย่างเงี้ยก็เรียกแกว่งเท้าหาเช็ด
คุณก็เหมือนกันล่ะค่ะ นี่อย่างที่ไหนล่ะคะ เอาชีวิตเอาร่างกายตัวเองไปเสี่ยงไปลองกับเรื่องเหนือธรรมชาติแบบนี้ ดีนะคะเนี่ยที่ยังเป็นมีดถ้าเป็นปืนอ่ะคุณไม่ตายไปแล้วเหรอคะ คราวหน้าคราวหลังเนี่ยจะทำอะไรอ่ะคิดถึงความปลอดภัยของชีวิตตัวเองด้วยนะคะ เข้าใจไหมคะ
จ้าจ้า
พูดถึงเรื่องสักเนี่ยผมมีเพื่อนเป็นอาจารย์สักเก่งอย่างนี้เลยวันนั้นมีลูกค้าไปสักนะผมนี่เห็นกระตาเลยสักได้สี่ครั้งต้องหยุด
โอ้ทำไมสักไม่สวยเหรอ
เข็มสักทะลุกลางหลังมาออกมาข้างหน้าเนี่ย
โอ้โหเพื่อนผมก็เหมือนกันสักเสือเพ่นเต็มกลางอกเลยเออโดนจิ๊กโก๋เข้าไปรุมสิบต่อหนึ่งไม่เป็นไร
เพื่อนหมวดไม่เป็นอะไร
รอยสักไม่เป็นไรเพื่อนผมมาแขนขาดไปข้างหนึ่ง
เพื่อนผมก็เหมือนกัน
แสดงว่าเป็นอาจารย์สัก
นอนเป็นอัมพฤกษ์อยู่บ้านเลยครับ
แล้วจ่าจะมาพูดทำไมเนี่ย
จะเล่าสู่กันฟัง
ถ่ายเก็บไว้ดูหน่อย นี่ ตกลงมาจับโจรหรือมาจับกบเนี่ย โอ้โหจ่าสิงห์ไปอาบน้ำทำไมต้องใส่หมวกคลุมผม
ไม่อยากให้ผมมันเปียกน้ำอะครับ กลัวผมเสียทรง
โอ้โห แหมกลัวผมเสียทรง เส้นผมสั้นกว่าขนแมว โอ้ นี่ผู้กอง จะเอาไงก็เอานะคันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
คันจะตาย อืมหรือว่าจะคันจนถึงตาย
เฮ้ย
ผมว่าไม่หรอกมั้งแค่โดนหมามุ้ยแค่นี้เองไม่ตายหรอก เดี๋ยวผมโทรถามหมอได้ เพื่อนผม
ช่วยหน่อยครับ โอ้ย ดูมันมันขนาดนี้อยู่เนี่ย
อย่าไปเกามันเยอะเดี๋ยวมันก็แสบหรอกอย่าไปเกาเยอะฮัลโหล
คันอ่ะ
เออหมอโดมเหรอนี่มานะนะ เออถามหน่อยดีว่าถ้าเกิดโดนหมามุ้ยเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะคันถึงตายไหม ถึงตายเลยเหรอ
เฮ้ย ถึงตายเลยเหรอ
แรกๆจะคันมาก แล้วก็จะเกาจนเลือดออก แล้วแผลก็จะเป็นหนองออกมาเหรอ แล้วแผลก็จะเน่าเฟะ ถ้าโชคดีหน่อยก็จะตัดแผลที่เน่า ถ้าโชคร้าย จะตายอย่างอนาถเลยเหรอ เออโอเคโอเคโอเคเนี่ย นี่ทุกคนผมว่าทุกคนไปหาหมอดีกว่าไป
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณตำรวจครับรอด้วยครับ คุณตำรวจครับ โดนหมามุ้ยเนี่ย ถึงตายเลยเหรอครับ
ไม่ถึงตายหรอกครับมันแค่คาวคาว
ผมได้ยินคุณคุณตำรวจคุยกับคุณหมอบอกว่าต้องเกาจนตายไม่ใช่เหรอครับ
ผมคุยที่ไหนผมหลอกคุณ
อ้าว
ไม่งั้นคุณจะออกมาเหรอ
เรียบร้อยยา
นี่ เลิกเป็นเจ้ามือหวยได้แล้วหวยมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายแทนที่ชาวบ้านเนี่ยจะเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่เอาเงินเข้าประเทศ เนี่ยกลับมาเป็นเจ้ามือหวยเนี่ยแล้วเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองอย่างเงี้ยอย่างนี้มันเห็นแก่ตัวนะ จ่ายอดสิง
ครับ ไปหาที่มาเลย
หมูเจี๊ยบครับคุมดูโรงพักครับ พาคาราไม้ให้ด้วย
คาราเมล
คาราเมลคาราไม้ถูกแล้ว
อ้าว เออ โอ้ยผู้กองครับผู้กองจะอำผู้ร้ายอ่ะทำไมไม่เตรียมผมว่าผมก่อนตกใจแย่เลย ดูอย่างผู้กองมาที่ตกใจเกือบพ่นพิษใส่พวกเราอ่ะ โอ้โหพ่นพิษนี่ อุ้ยหน้าคนไม่ใช่แท่นวีต้ามันรูดปืนรูดปืน
โอ้โหแต่ผู้กองผู้กองนี่เก่งสุดยอดเลยนะครับผู้กองเนี่ยจับคนร้ายได้โดยที่ไม่ต้องลงไปลุยในดงหมามุ้ยสุดยอดครับ
ไม่เหมือนผู้กองสมาร์ทเนาะ ดูสิเกาจะเป็นคังคกตกรังมดแดงเลย
ปากดีนะ
หอมชื่นใจ เสร็จแล้วครับ <laughs> อย่าไปมองมากครับ
ขอบใจมากคุณ
ที่หนึ่ง อุ้ยใครเอาผีตองเหลืองไว้ในร้านจ่าเนี่ย
ดีนะหมวดหมูมองเป็นผีตองเหลืองลูกค้าผมคนเมื่อกี้มองเป็นเปรตมันสุทัศน์น่ะ
ฟันออกหัวด้วย ผมเนี่ยนึกว่าผีขนุน
พอแล้วช้ำใจจะตายอยู่แล้ว
ผู้กองครับครับมีวิชาอาคมอะไรดีๆไหมครับ ช่วยเชิญวิญญาณสามดวงนี้ออกจากร้านผมทีครับ
ไม่มีใครเข้าร้านเลยครับ
ไม่มีเลยครับ
นี่เนี่ยผมไปเลยนะ
มาทีไรก็
นี่นี่เดี๋ยวผมยาไปทาแล้วหายหมดแล้วครับ
ครับผู้กอง
เอานี่ยามาแล้วครับ
ต้องเยี่ยม
โอ้ยนี่ผู้กองไปไหนมาทำไมมาป่านนี้
ก็ใช่ดิ แฝดจนเลือดซิบแล้วเนี่ยเกาจนโอ้ยคันอย่างเงี้ยภาษาอีสานบ้านข่อยเอิ้นคันคักคันแหน่
จ่าสิงห์มันแปลว่าอะไรอ่ะ
คันตะพื้ตะพือ
แต่ที่ผมกำลังจะบอกว่าผมเนี่ยไปหามาหลายร้านแล้วแล้วก็ มันไม่มียาแบบทาโดยตรงอ่ะก็เลยเอายานี้มาแทน
แล้วนี่มันยาอะไรอะครับผู้กอง
ฮ่องกงฟู้ด ไม่ใช่ มันเป็นซีมาโลชั่น ล้อเล่น ไม่เอาหน่อยอ่ะ